วันนี้ก่อน
ไม่ก็
จะทำอะไร
อะไร
คืนนี้จะทำอะไรกิน
ขนมปังชีส
ทำทำไม
ทำให้แม่กินขนมปังจะหมดอายุวันนี้
เอ้า แล้วซื้อมาตุนเยอะทำไมอ่ะไหนชีสอะไรไม่เคย
มอสซาเรลล่า599 บาท
ซื้อมาจากไหน
ซื้อจากแมคโคร
ซื้อมาจากไหน
แมคโคร
แล้วจะทำตอนไหนเนี่ยนี่มันดึกนะ
ก็เนี่ยทำเลย
นี่กี่โมงแล้ว
ไม่รู้
กี่โมงแล้ว
3 ทุ่มปะ
3 ทุ่มกว่าหรือยัง
ไม่รู้อะ
แล้วจะกินตอนกี่โมง
กินตอนนี้แหละ
ทำไงอะนะนึกไม่ออกอะ
เร็วๆ
ไม่ตอนนี้กำลังอัพคลิป YouTube อีกอันหนึ่งอยู่
อุ้ย
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวตามลงไป เรียกทำไม เรียกทำไม
เรียกมาดูของมาดูอะไรเนี่ย
ตกลงจะมาถ่ายเรื่องเนี้ย
ทำขนมปังชีสเนี่ยชีสแท่งเบ้อเร่อเลยมา
ถ่าย โอ้ย แค่นี้ก็ต้องอวด
อะไรนะ
แค่นี้ก็ต้องอวด
แค่นี้ก็ต้องอวด
คนอวดแล้วมันแกหรือเปล่า
เอาเหรอ
ฮะ ฉันคนถ่ายคลิปเหรอ ก็ไม่ฉันมี YouTube เหรอก็ไม่เป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าก็เปล่า
กระเป๋าด้วย
ไหนทำตรงไหน
เออ ทำอย่างนี้ไงทำแม่หม้อทอดไร้น้ำมันไง
ลงไปดูซิ อึ๊บ
แฟบ
อย่างรกอะ
เออ เนี่ย
อ่ะไหนทำไงดูซิ
ทำกินเองบ้านๆนี่แหละ
ไหนดูซิมันกินยังไงเนี่ย อันนี้คืออะไรเนยเค็มหรือเนยอะไร
เนยเค็มสิ
ยี่ห้ออะไรหยิบมาดูซิ
Anchor
ไหน
นี่ยี่ห้อนี้
เค็ม
เนยเค็ม เนยแท้ใช่ไหมใช่ เพราะจำได้ว่าจะเลือกส่วนผสมของเนยด้วย เพราะแต่ละแบบก็จะไม่เหมือนกัน ก็นี่ส่วนผสม
แล้วไง แล้วไงต่อ
ชีส 2.35 กิโล ปกติซื้อถุงใช่ป่ะแล้วถุงหนึ่งอ่ะแม่ง150 กรัม159 บาท แต่นี่ได้2 กิโลกว่า599
มันจะน่ากินเหรอ
ก็เดี๋ยวก็ลองดู แบบว่าหน้ามันจะมีความเกรียมแบบไม่ต้องใช้ไอ้ตัวนั้นเลย เบิร์น
ตัว burn ตัวไหม้อะนะ
ใช่
ร้อนน่ะ ห้องครัวคนต้องติดพัดลมต้องมีพัดลมหนึ่งตัวด้วยเนี่ย หายใจไม่ออก
ไม่ได้เจาะเลย
แล้วหายใจไม่ออกด้วยอ่ะ
งั้นก็ไปนั่งก่อนไป
ไม่ได้ไงก็จะดูทำเนี่ยฮะ
ให้มัน เยอะๆ
ไม่มีมีดดีๆไม่มีที่ขูดขูดฝอยฝอยชีสหรอ
ไม่มีไม่ได้ซื้อ
สิ
ขอบอกกันนะ
กินแม่งทั้งวัน หูมันใส่เยอะขนาดนั้นได้หรอ
เอา เยอะสิดี งั้นจะซื้อเป็นโลมาทำไม แม่เป็นคนกินชีสเยอะมาก แล้วเดี๋ยวจะเอาเข้าอบทีละแผ่นก่อน
เอออบทีละแผ่น
ใช่
ระหว่างรออบแผ่นนี้ก็ค่อยมาหั่น
ใช่ไม่งั้นก็จะเสียเวลา เอาให้เต็มที่ นี่ถ้าทำขายนี่มีจริงนะ
เจ๊งสิบ้านเราไม่ทำอะไรไม่ค่อยประสบความสำเร็จ
ไม่ใช่ไอฉีดขนาดเนี้ย โดยประมาณแล้วก็โรยพริกไทยดำ
อืม
สักนิดหนึ่ง พอกรุบกริบ แล้วก็ ข้าวเรารบ
อืม
จะมาดูหน้าตากัน จะออกเป็นยังไง
นี่เป็นหม้ออบที่ดิฉันยกให้นาง
กระ
ไหนดูสิก่อนเข้า
แล้วเดี๋ยวดู
กี่นาที
ตอนอบ
กี่วิ
ก็
เปิดอยู่แล้วหรือเปล่า
เปิดสวิตช์แล้ว ปกติจะประมาณจุดที่2จุดที่3ประมาณเนี้ยหรือไม่ก็จะคอยเปิดดูนิดนึง แล้วจะทำก้อนต่อไปรอ
ใจยัง เฮ้ย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง หน้าตาดูดีไหม มาดู
โอ
ไง้ น่ากินไหม
เยี่ยมอ่ะ ไหนอันนั้นอ่ะแล้วอันนั้นเตรียมมาจากเขาใช่ไหมไม่มีที่หนีบหรอที่หยิบขึ้นมา
ใช่ มันหนีบแล้วขนมปังมันจะแบนอ่ะ
มันต้องมีที่หนีบสิเออก็ไม่เห็นเป็นไรเลยมันร้อน
นี่ก็ได้
ช้อนมาเอาไอ้ตรงนั้นเอาช้อนแบบ เอาแบบแงะออกมาเออนั่นแหละ เนี่ยเห็นปะ
เนี่ย เป็นไงบ้าง
ไม่เห็นแบนเลย ไม่เห็นแบนเลย
ไม่เห็นแบนอะไร
ก็เหมือนถึงว่าเอาที่หนีบไม่เห็นจะแบนเลยมันก็หนีบได้เรื่องมาก
อ่ะ ไปให้แม่ยืดยืดให้ดูไป
โอ้ กิน อิ๋วบอกว่าอร่อยมาก
โอ้ร้อนจีเลย
เอา
ร้อนมากค่ะ
ก็เพิ่งออกจากเตา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อร่อยมากอ่ะ
เสียเงินซื้อชีสก้อนละเกือบ200เพราะว่าแค่เสียดายขนมปังที่จะหมดอายุนะ
อืม
ก้อนละ599 บาท
เท่าไหร่นะ 599
599
ไม่ใช่ ซื้อเพราะว่าแม่ชอบกินไม่ได้เกี่ยวกับเสียดายขนมปังค่ะ แล้วแม่ชอบกินชีส
อ่ะกินให้หมดอ่ะกินซิ คืนนี้จบแค่นี้ไหม
ค่ะ
ไม่จริงอ่ะเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวก็มีอีก